พี่ตั้ง นม
ไม่มี
นมอัดเม็ดเอาไหม
เอามันจะเอา
เป็นไง อร่อยปะ
อร่อย
เป็นไงหวานเหรอ
หวาน ข้างในจะเป็นสีชมพูนะ
หรอ เป็นหวานหวานเหรอ
แล้วก็หวานด้วย
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> อันอันนั้นอีกอันนึงอะไร
ลูกอม
เปิดยังไง เปิดเป็นไหม ไม่เป็น
อืมมันมีช็อกโกแลตด้วย
ไหนดูซิ
ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
หันมาทางนี้สิ
ช็อกโกแลตมันอยู่ข้างในเห็นไหม
อ๋อ เหรอ
ช็อกโกแลต
อืม
อืมอร่อยจังเลย
อื้อหือ เย็นไหม โอ้นั่นไงเห็นช็อกโกแลตแล้ว
อืมครู
อืม อ๋อ ครับ <laughs> บ๊ายบายกล้องก่อน
มันแกะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อันนี้พี่ต่อตั้งเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งของเรานะคะ
แม่แกะ
พี่ต่อตั้งเป็น เป็นพี่ชายของน้องแต้วแต้วใช่ไหม อ่า พี่ต่อตั้งจะมารีวิวอันนี้ พริกป๊อปใช่ไหม
พริกป๊อป
พริกป๊อปเปิด
อ๋อใช่ลูกอม
ค่ะ ลูกอมพริกป๊อปนี
ลู่กอมเพชรป๊อปไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ลูกอมเพชรป๊อปจังหน่อยอ่ะ
นี่ไง เรามาแกะกัน แกะยากไหม
แก
พี่ตั้งแกะได้ไหม
แกไม่ได้หรอก
พี่ตั้งอายุเท่าไหร่แล้ว สามขวบครึ่งนะครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ มันก็จะเป็นอันนี้ อ่ะ เป็นไง
อร่อยอ่ะ
เหรอ รสชาติเป็นยังไง
แต่มันเหมือนลูกอมอ่ะ
เหรอ เป็นหวานๆใช่ไหม
มันเหมือนไอติมเลย
ไม่หวานเหมือนไอติมเลย นอกจากไอศกรีมแล้วก็ลูกอมนี่แหละ ที่เด็กๆจะอร่อยอร่อย แต่พี่ตั้งกินลูกอมแล้วพี่ตั้งก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมครับ แปรงฟันตอนไหน
เนี่ยก็จะแปรงฟัน
อ่า เก่งมากครับ
อืม มันมาห้าวใครอ่ะ
ไม่รู้ มาครับพี่ตั้งเป็นลูกอมมั้ง
ไม่ใช่เวลา หาเป็นดาป้า
เหรอ
ไม่รู้นะ
ครับ โอ้โห อร่อยมากเลยใช่ไหม อมได้หมดเลย
ยังไม่หมด
<laughs> อร่อยปะ ตอนนี้พี่ตั้งก็หยุดโรงเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าโรงเรียนให้เปิดเมื่อไหร่
ยังไม่เปิด
เปิดหนึ่งกรกฎาคม เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดทำให้เด็กๆก็จะได้มีเวลาอยู่บ้านกับพวกเรานานกว่าเดิมนะคะ พี่ตั้งอายุสามขวบครึ่งแล้ว แต่ว่าพี่ตั้งไปเตรียมอนุบาลแล้วนะคะ พี่ตั้งลากเส้นตรงได้หรือยัง
อืม
ไหนนับหนึ่งถึงสิบให้แม่ฟังสิ
อืม
นับหนึ่งถึงสิบได้ไหม
อืม
ไม่ได้เลย หนึ่ง ลองงั้นร้องเพลงชาติได้ไหม พี่ตั้งทำอะไรได้มั่ง
อืม
อร่อยวะ พี่ตั้งนับหนึ่งถึงสิบสิลูก
เออ
ยังพยายามต่อไป นับหนึ่งถึงสิบสิครับ
อืม
ไม่นับเลย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
สำหรับคลิปพาตอตั้งเที่ยวเซเว่นวันนี้ได้มาสองอย่าง มีไอศครีม Paddle Pop เมื่อกี้นี้ กับอันนี้ลูกอมพิกป๊อปนะคะ
อ๋อไม่ใช่
สำหรับวัน
เลือกเอ็มบิ๊กป๊อกสักหน่อย
ครับ สำหรับวันนี้พี่ต่อตั้งต้องลาไปก่อน บ๊ายบายคุณผู้ชมบ๊ายบาย